ครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุกับคณะทาง นายนพดลสุรินโทนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา ถวาย ผ้าห่มพระประธานในพระโบสถในวิหารหลังเก่าของพุทธสถานพระพุทธชัยเนื่องในด้วยวันเข้าพรรษานำโดยคณะ ทางเทศบาลท่านรองนายก ที่ปรึกษานายก พนักงานก็ก็อาจารย์วันนี้ได้มาถวาย เป็นพุทธบูชาก็ขออนุโมทนาสาธุเดี๋ยวจะห่มผ้าพระประธานที่นี่ครับเชิญครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ อายุอโนสุขังพลัง ขอเชิญทุกท่านที่รับดูรับชม ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะเทศกาลเข้าพรรษา ทางคณะ ทางเทศบาลตำบลบ้านสานำโดยท่าน นายกนพดลสุรินโทได้นำ คณะทางเทศบาล มาถวายผ้าห่มพระประธานถวายผ้าอาบน้ำฝนขออนุโมทนาสาธุ